สวัสดีครับ พบกับผมแอดนุและวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าคินิคุแมนบรรพบุรุษยอดมนุษย์ผู้สมบูรณ์แบบ เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น พวกเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะรับชมนั้นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้กล้าสายสปอยด้วยนะครับ และในตอนนี้ทางช่องของเรา มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะขั้นต่ำเพียงแค่20 บาท ถ้าหากว่าใครอยากสนับสนุนผู้กล้าสายสปอยแล้วก็สมัครกันมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลย
เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆ แต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟัง spoil ได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้จะฟัง spoil หนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจ แอดจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat4k นะครับ
เปิดเรื่องมาในตอนที่ 3 ซึ่งเปิดมาสภาพของทางเทอร์รี่แมนในตอนนี้ ตัวของเขานั้นก็ได้เละไม่เป็นท่าเลยก็ว่าได้นะครับบนตัวของเขาเนี่ยมีรอยช้ำเลือดของล้อรถเต็มไปหมดเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าทางเทอร์รี่แมนตัวของเขานั้นในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังจะโดนปิดฉากอยู่ตัวของเขาก็เผลอคิดอะไรขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ใช่แล้วล่ะครับ ตัวของเขานะ ทางเทอร์รี่แมนตัวของเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าตัวของเขาในตอนนี้นะครับติดอยู่กับทางเชือกของสังเวียนมวยนะตัวของเขาก็เลยใช้ประโยชน์จากเส้นเชือกนี้นะครับทำการเด้งหลบได้ แล้วก็ทำการปะทะเข้ากับทางตัวของทางเจ้าล้อแม็กตัวนี้เลยนะ ซึ่งเมื่อทางตัวของทางเทอร์รี่แมนเข้าไปชิดตัวของทางเจ้าแม็กได้นะครับตัวของเขาเนี่ยก็ทำการยกเจ้าแม็กขึ้นเลยนะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าลอยทั้งตัวเลยก็ว่าได้ ซึ่งตัวของเขาก็ได้ทำการจับทุ่มลงไปนะครับ แต่ว่าทางล้อของมันเนี่ยก็ช่วยชีวิตมันได้อีกแล้วนะมันได้ทำการสวนกลับมา แล้วใช้ล้อของมันนะครับทำการปั่นเข้าไปที่หลังของทางเทอร์รี่แมนเลย ซึ่งช็อตนี้นะครับทางเทอร์รี่แมนถ้าไม่หนีเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะตายคาที่เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ทางเทอร์รี่แมนเนี่ยตัวของเขาเรียกได้ว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะเรียกได้ว่าตัวของเขาในตอนนี้โดนไปจ่อๆเลยก็ว่าได้นะครับทางเทอร์รี่แมนในตอนนี้ก็กำลังจะหมดแรงนั่นเอง ซึ่งเหมือนว่าตัวของเขาจะเริ่มสิ้นท่าแล้วนะ ตัวของทางน้องมีดนะครับก็ได้เชื่อว่าเทอร์รี่แมนน่ะไม่แพ้ง่ายๆแบบนั้นหรอก ซึ่งตัวของทางน้องมีดนะครับก็ได้แต่คิดว่ามือของเขาน่ะตกแน่นอนเพราะว่าหยุดพักยาวนั่นเอง แต่ตัวของทางเทอร์รี่แมนเนี่ยก็ได้บอกว่าไม่ใช่นะครับไอช่วงพักนั้นนะไม่เกี่ยวหรอก ฉันไม่เคยได้แข่งศึกที่จะชนะได้ง่ายๆ ไม่แม้แต่ครั้งเดียวเลย แต่ฉันใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่าพวกที่วิจารณ์ฉันน่ะคิดผิดทุกครั้ง ซึ่งทางเทอร์รี่แมนตัวของเขาก็ได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับสารเจ้าแม็กเนี่ยมันก็ได้บอกว่าฉันจะใช้ล้อเนี่ยนะทำการบดขยี้แก ให้เละเป็นผุยผงไปเลยและทั้งคู่นะครับก็ได้ทำการเข้าปะทะกันอีกครั้งหนึ่งนะแต่ไม่ว่าทางเทอร์รี่แมนจะปะทะยังไงนะครับทางเจ้าแม็กเนี่ยมันก็เอาชนะได้อยู่ดีนะไอ้ยางพิฆาตของมันนะครับเรียกได้ว่าเหนือกว่าทางเทอร์รี่แมนมากๆเลยซึ่งก่อนจะจากลากันเนี่ยตัวของไอ้แม็กมันก็ได้บอกว่าท่าต่อไปนี่คือท่าสุดท้ายและท่านั้นจะส่งแกไปโลกหน้าเทอร์รี่แมนก็ได้สวนกลับไปนะครับว่าไม่หรอกนะคำว่าอย่ายอมแพ้น่ะคือคติประจำใจของฉันพี่แม็กก็ได้สวนกลับไปอีกเช่นเคยนะครับว่าดูท่าคนอื่นๆจะเรียกแกว่าเท็กซัสบองโกที่ฆ่าไม่ตายแต่เท้าแกก้าวเข้าโลงแล้วข้างหนึ่งนะรู้หรือเปล่าเทอร์รี่แมนก็ได้บอกกลับไปนะครับว่าคิดผิดแล้วละที่ฉันลุกขึ้นก็เพราะว่าฉันยังชนะได้ซึ่งไอ้แม็กมันก็ได้หัวร้อนจัดเลยนะครับว่าพูดบ้าอะไรกันชนะงั้นเหรอของนำก็ยังเห็นอยู่แล้วแกนี่โกหกหน้าตายดีนะและดูเหมือนทางตีนของมันเนี่ยนะครับสามารถยืดหดได้ด้วยนะซึ่งก็ยันหน้าทางเทอร์รี่แมนเป็นหนึ่งทีเลยแล้วมันเนี่ยก็ได้ใช้เท้าของมันนะครับเหยียบเข้าไปที่หลังของทางเทอร์รี่แมนซึ่งก็โคตรหยามจัดเลยนะแต่ว่าทางเทอร์รี่แมนตัวของเขานี่ก็ได้ดันสู้ขึ้นกลับมานะครับและดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับทางเทอร์รี่แมนตัวของเขาจะมีแรงเยอะมากขึ้นแล้วนะถึงขั้นกับต่อยทางล้อแม็กของทางเจ้าแม็กนี้นะครับกระจุยกระจายไปหมดเลยนะในตอนนี้ทุกคนในสนามก็ได้ถึงกับอึ้งกันทั้งหมดเลยในตอนนี้ว่าทางเทอร์รี่แมนเนี่ยลุกขึ้นมาสู้ได้ยังไงกันทั้งที่โดนหนักขนาดนั้นแล้วแท้ๆซึ่งไอ้เจ้ายางเรเดียที่กำลังว่าเนี่ยนะครับมันกำลังจะหลุดไปแล้วนะแต่ต้องแลกมากับการที่ว่าข้อศอกซ้ายของทางเทอร์รี่แมนนั้นก็กำลังจะฉีกเป็นชิ้นๆเหมือนกันถึงทักษะของเขาจะไม่ได้นับว่าเป็นชั้นหนึ่งนะครับแต่เทอร์รี่แมนทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยเกิดมาเป็นคนที่ใจสู้และห้าวหาญมากๆซึ่งไอ้เจ้าแม็กนะครับมันเนี่ยกะจะยืนรับเลยนะเพื่อให้ทางแขนทางเทอร์รี่แมนนะครับหักไปเองเลยนะแต่ทางเทอร์รี่แมนตัวเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับตอนเขาได้พูดมาว่าถ้าต้องเสียแขนไปในนามของความยุติธรรมก็คุ้มค่าแล้วนะซึ่งซัดเข้าไปดอกเดียวจุกๆเลยนะครับในตอนนี้ทางเรเดียในตอนนี้ตัวของมันเนี่ยก็ได้จนมุมไปแล้วนะครับตัวของเขาเนี่ยขยับไม่ได้แล้วนะในตอนนี้ตัวของมันก็ได้ถามกลับไปนะครับว่าไอ้กรวกนี่แกมาพลังนี่มาจากไหนกันซึ่งในตอนนี้ทางล้อของทางเจ้าเรเดียเนี่ยถึงกับแตกสลายไปหมดแล้วนะครับและท่าประจำตัวของทางเทอร์รี่แมนตัวของเขาก็ได้ขึ้นไปเกาะที่หัวของทางเจ้าเรเดียนะแล้วก็ได้ใช้เขาเนี่ยกระแทกเข้าไปนะครับเพื่อให้ทุบกับพื้นนั่นเองซึ่งรอบนี้นะดูเหมือนว่าหน้าของมันนะครับจะขมำลงไปเต็มๆเลยนะแล้วก็ใช่แล้วแหละครับทางเทอร์รี่แมนตัวของเขาเนี่ยก็ได้ comeback กลับมาได้แล้วนะตัวของทางเทอร์รี่แมนตัวของเขายังไม่พอแค่นั้นนะครับตัวของเขายังใช้ทุกกระบวนท่าเลยนะดูมันเก็บกดจัดๆเลยนะครับ Brainbuster ด้วยนะซึ่งเป็นท่านี้โดนไปนะถึงกับน็อกแน่ๆนะครับซึ่งก็จับทุ่มทีเดียวทางเวทีถึงกับยุบไปเลยนะครับแล้วทางเทอร์รี่แมนก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเองซึ่งทางเทอร์รี่แมนตัวของเขาเนี่ยยับขนาดนี้เลยนะครับซึ่งก็ผ่านไปแค่คนเดียวเองนะตัวของทางเทอร์รี่แมนตัวของมันเนี่ยก็ได้หันไปหาพวกแก๊งเพอร์เฟกนะครับแล้วก็ได้บอกว่าไหนล่ะพวกแกในที่อ้างนักอ้างหนาว่าเป็นเพอร์เฟกทั้ง6นะคนต่อไปคือใครกันล่ะฉันจะน็อกพวกแกทุกตัวในครั้งเดียวหมดเลยแต่ตัวของเขาพูดไปพูดมานะครับถึงกับกระอักเลือดเลยนะซึ่งก็แน่นอนว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ไหวแล้วเช่นกันและทันใดนั้นเองนะครับชายคนหนึ่งตัวของเขาก็ได้ถอดผ้าคลุมออกมาหมดเลยนะแล้วก็ได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับซึ่งก็ใช่แล้วละเขาเนี่ยคือคินนิคูแมนนั่นเองคินนิคูแมนได้บอกว่านายเนี่ยทำดีแล้วนะเทอร์รี่แมนทุกคนในสนามก็ได้ถึงกับตกใจหมดแล้วนะครับในตอนนี้ว่าคินนิคูแมนงั้นเหรอซึ่งตัวของทางเทอร์รี่แมนก็ได้โล่งใจมากๆเลยนะครับที่ว่าทางคินนิคูแมนเนี่ยปรากฏตัวออกมาในทันเวลาขนาดนี้แต่ตัวของเขาก็ได้แอบบ่นไปนะว่านายนี่มาช้าไปหน่อยนะเทอร์รี่ได้บอกว่า คินนิคุแมนนายน่ะเลือกที่จะทิ้งภรรยาที่น่ารักและชาวคินนิคุไว้งั้นเหรอคินนิคุได้บอกว่าตอนที่เซกิโชจินต้องการความช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยกันและกันสิอีกอย่างฉันรู้ว่าบิบิมบาภรรยาของฉันจะพูดว่าอย่าได้ทิ้งเพื่อนๆของคุณเชียวนะประมาณนั้นละมั้งอีกอย่างป้าป่ามายูมิยังมีอำนาจปกครองดาวคินนิคุไม่มีใครจะมาคิดถึงฉันหรอกซึ่งคินนิคุแมนก็สลับมือกับทางเทอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้คินนิคุนั้นก็ได้ตะโกนขึ้นมาเลยนะว่าพวกแกน่ะ Perfect Rush Number อะไรนั่นฉันจะไปลองกับแกตอนนี้แหละซึ่งในตอนนี้นะครับทั้งตัวของทางพวกแก๊ง Perfect ในตอนนี้ก็ตาตื่นกันหมดเลยนะเราขออ้าแขนต้อนรับคินนิคุแมนเลยยังไงซะแกก็เป็นแชมป์โชจิน World Cup 2สมัยอยู่แล้วการได้ประลองกับทางคินนิคุแมนถือเป็นการได้เหมาะสมที่จะได้โอ้อวดพลังศักยภาพที่แท้จริงของเราคินนิคุในตัวของเขานะครับก็ได้พูดไปนะพร้อมกับขาสั่นไปด้วยว่าฉันน่ะพร้อมจะสู้กับพวกแกทั้ง 5-6 คนแล้วนะฉันไม่กลัวพวกแกแต่นิดเดียวเลยซึ่งในสายเดิมของทางคินนิคุเนี่ยยังไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับเทอรี่ก็ได้บอกว่าช้าก่อนนะคินนิคุแมนฉันไม่รู้ว่าจัดการพวกมันได้กี่คนนายจะได้ต่อสู้ก็ต่อเมื่อฉันไหวแล้วจริงๆคินนิคุก็พยายามห้ามนะครับมันไม่ได้นายต่อสู้มาสุดกำลังแล้วนะซึ่งพูดแบบนี้นะครับก็ยามทางเทอรี่จัดเลยนะเทอรี่ได้บอกว่าเราเป็นทีมเดียวกันมา8 ปีแล้วนะนายลืมแล้วหรอว่าเท็กซัสบองโกผู้นี้ไม่เคยหยุดพักนะซึ่งทันใดนั้นเองนะครับทางตัวของทางเจ้าแม็กนะมันก็ได้ตื่นขึ้นมาพอดีเลยแล้วมันก็ได้ตกใจนะครับว่าฉันน่ะแพ้กับเทอรี่แมนงั้นเหรอซึ่งไอ้ทางหัวหน้าแก๊งเพอร์เฟกเนี่ยมันเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเราเห็นกันทุกคนเลยนะว่ามันน็อกนายได้เพราะฉะนั้นแล้วนายน่ะใช้นี่ซะซึ่งก็เป็นดาบเคนโดอันนึงนะครับซึ่งตัวของมันก็รู้กันเลยนะว่าถ้าดาบเล่มนี้เนี่ยมาอยู่ต่อหน้าพวกเขาจะต้องทำอะไรกันแล้วก็ใช่แล้วล่ะครับเจ้าทางแม็กนะมันก็ได้กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าและพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า Perfect Sojin ที่พิสูจน์ความแข็งแกร่งไม่ได้ก็ต้องมีจบแบบนี้กันทุกคนแหละและก็ใช่แล้วล่ะครับทางดาบเล่มนั้นนะก็ได้เสียบทะลุเข้าไปตรงร่างกายของทางเจ้าแม็กนะครับจนน้ำแดงกระฉูดกระฉาดมาหมดเลยนะในตอนนี้ทุกคนในสนามก็ได้ต่างตกใจเป็นอย่างมากยกเว้นแก๊งของทางเพอร์เฟกนะครับตัวของทางเทอรี่ก็ได้พูดกับทางบูโดนะว่าหมอนั่นไม่ต้องถึงกับตายก็ได้นี่พร้อมกับบอกทางเรเดียไปนะครับว่าเรเดียพวกเราโชจินพยายามที่จะไม่เข่นฆ่ากันเราต่อสู้ในแมตช์ต่างๆเพื่อจะได้เข้าใจกันมากกว่าเดิมบูโดมันก็ได้เถียงกลับไปนะครับว่าเหมือนเดิมงั้นเหรอนั่นมันก็แค่สิ่งที่เซกิโชจินอย่างแกคิดโชคร้ายหน่อยนะว่าสำหรับเพอร์เฟกโชจินอย่างเรานะการต่อสู้คือการกำหนดว่าใครแข็งแกร่งและอ่อนแอซึ่งของมันเนี่ยพูดยังไงนะครับพวกมันก็ไม่ฟังอะไรเลยนะความคิดนี่เปลี่ยนกันยากชะมัดเลยแฮะแล้วพวกมันทุกคนนะครับก็ได้คิดอะไรออกนะพวกมันทุกคนเนี่ยก็ได้บอกว่าพวกเขานะครับอยากจะสู้กับทางไอดอลโชจินทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นแล้วไอดอลโชจินที่เหลือได้โปรดตามมาซะแล้วพวกมันนะครับก็ได้รวมร่างนะกันเป็นปืนนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปที่กำแพงอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งก็กลายเป็นหลุมที่มีเท่าจำนวนพวกมันเลยนะครับ6หลุมนั่นเองซึ่งไอหลุมที่ว่านี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็ต้องเข้าไปนะเพื่อจะต่อสู้กันนั่นเองซึ่งสถานที่ต่อสู้ที่ว่านั่นก็คือทางบ้านเกิดของทางไอดอลโชจินนะครับเลยได้ว่ายามกันตรงถิ่นบ้านเกิดเลยนะและพวกมันก็ยังถามอยู่นะครับว่าไอดอลโชจินยังไม่โผล่หัวมาอีกกันหรอหรือว่ารักษาตัวหายแล้วแต่ไม่กล้าโผล่มากันล่ะซึ่งก็ยามจัดเลยนะครับทางคินิคุตัวของเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่างานตอนนี้ฉันต้องเข้าหลุมที่ชื่อพี่คาบูหรือความกลัวที่แท้จริงละเทอร์ดี้ก็ได้บอกว่าจะไปสู้ของมันในสภาพนี้จริงๆงั้นหรอคินิคุได้บอกกับทางเทอร์ดี้ไปว่า นายน่ะสู้มากพอแล้วนายไปพักก่อนเถอะเดิมทีเราทุกคนน่ะก็คิดต่างกันนะทางนายและโรบินล่าเมงแมนด้วยแม้แต่วอชแมนกับบัฟฟาโลแมนก็ด้วยทุกคนยืนยันในหนทางของตนเองแต่ถ้าฉันใช้เรื่องนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อเลี่ยงพวกมันและไม่สู้กลับพวกมันเลยก็คงไม่มีไอดอลโชจินเหมือนในวันนี้แล้วตัวของเขาเนี่ยไม่รอช้านะครับก็ได้กระโดดลงไปเลยนั่นเองทางตัวของน้องมีนะครับก็ได้ตามไปด้วยนะแล้วทางเทอร์รี่ตัวของเขาก็ได้จะกระโดดตามไปด้วยอีกคนนึงนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีคนมาห้ามไว้นะซึ่งก็เป็นทางแก๊งชายชุดดำนั่นเองเทอร์รี่แมนนายคอนภาครักษาตัวซะและแล้วก็ได้ตัดจบตอนที่ 3 ก่อนที่จะปิดคลิปนี้กันไปผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าตอนนี้ช่องของเราเปิดรับ donate แล้วนะครับขั้นต่ำเพียงแค่1 บาทเงินทุกบาทที่ทุกคนให้มามีค่ากับพวกเรามากๆครับหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่องผู้กล้าสายสปอยสามารถ donate ให้กันผ่านทาง True Money Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยเงินทุกบาทที่ได้มานั้นเราจะนำมาพัฒนาช่องของเราและจะมอบความสุขให้กับทุกคนแบบนี้ต่อไปขอบคุณครับ